ทุกครั้งที่มีการเผากัญชาเกิดขึ้น เมื่อเร็วนี้เผากัญชาที่ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี
เราต่อต้านอยู่แล้วเรื่องนี้
เผา300 กิโล
แล้วทำไงครับ
หนึ่งในนั้นผมเป็นพยานครับ ผมไปแต่เช้า
นี่ถือว่าเป็นพลเมืองดีนะ คือต้องไปดูให้เห็นกับตาเลย ว่าเขาเผากันจริงหรือเปล่า
ไปดูไม่พอผมฉลาด
ยังไงฮะ
ผมไปยืนใต้ลม ดูสิครับว่ามันจะเผากัญชาจริงหรือเปล่า
พอสักปั๊บพอเริ่มจุดไฟเข้า
บางทีเผาหญ้าหลอกประชาชนนะครับ
อ๋อเออใช่ใช่
แต่วันนั้นครับศาลากลางจังหวัดปทุมธานีครับ ผมยืนดมตั้งแต่กิโลแรก จนถึงกิโลสุดท้าย เผากัญชาล้วนๆ
รู้เลยใช่ไหมฮะ
พอควันมอดเสร็จปั๊บ
กลับไหม
คนเป็นพ่อคนเดินกลับบ้านแบบสบายใจ
หน้าตาเป็นไงครับ
มีคนรอบตัวผมชอบดูถูกผมว่า ผมน่าจะเอาตัวเองไม่รอด น่าจะดูแลครอบครัวตัวเองไม่ได้ ไม่น่าจะมีรถมีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่น่าจะมีเงินเก็บเป็นแสนเป็นล้าน ไม่น่าจะมีชีวิตที่ร่ำรวยได้ ทำไมมันดูออกวะ
ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิต ไม่ว่าหลับหรือตื่น เอ้า ฉันหลับต้องใช้ดวงตาด้วยเหรอ เอ้าก็ฝันเห็นหวยงาถูกเปล่า เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับรถมีปัญหาเรื่องตาลายตาพร่า มองเป็นหลายๆเลน หรือดูโทรศัพท์ต้องใช้แว่นตาตลอด น้ำตาจะไหลตลอดเวลาต้องถือผ้าซับน้ำตาตลอด หยุดเลยค่ะ มาใช้อาหารตา